กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องกัมพูชานะคะ สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณนันครับ
เชิญค่ะ
วันนี้อยากคุยเรื่องเขมรขาเราหายไปอีกแล้ว
นั่นน่ะสิคะขาที่7แล้วค่ะ
โอ้ยังไงจริงๆแล้วผมว่าวันนี้มันส่วนเรื่องแม่ทัพกุ้งเนี่ยคงไม่พูดนะใครเป็นคนสั่งดีกว่าแต่พูดแต่ว่าเราจะทำยังไงต่อไปวันนี้คือถ้าเขมรยังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องไปตกลงอะไรแล้วก็ทำไปตามปกติก็ต้องขับไล่กันไปลบกันไปมันรุนแรงเพราะสังคมไทยจะรู้สึกจะเริ่มจะรับไม่ได้นะครับแต่ก็เห็นด้วยอย่างว่าเราจะไม่รับคนเขมรเข้ามาทำงานและการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุเนี่ยผมว่าเป็นมาตรการที่ดีไอ้ส่วนการประท้วงของกระทรวงต่างประเทศหรือกองทัพอะไรไปผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้ผลนะ แต่นี้ผมบอกว่าคนไทยเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยให้พร้อมนะครับวันนี้เศรษฐกิจกำลังไปได้ถามว่าทำไมไปได้ก็ไอ้คนละครึ่งเนี่ย คนละครึ่งเนี่ยนะถามว่าทำไมถึงมันช่วยเพราะต้องพยายามอธิบายให้เข้าใจคุณสุนันท์ใช้คนละครึ่งด้วยเปล่า
ด้วยค่ะอาจารย์
ผมก็ใช้ด้วยไม่ได้เสียหาย
ค่ะ
การใช้คนละครึ่งเป็นการช่วยชาติ
นะ ค่ะ
เมื่อออกมา 40,000 ล้านแล้วประชาชนออกอีก 40,000 ล้านถ้าจ่ายพร้อมกันวันเดียวมันก็แค่ 80,000 ล้านแต่8
ค่ะ
ล้านคำถามว่ามันหมุนกี่รอบจนกว่าจะถึงสิ้นปีเนี่ย
อืม
ถ้ามันหมุน2รอบ
ค่ะ
มันก็6ถ้ามันหมุน20รอบมันก็โอ้เป็น100 ล้าน200 ล้านนั่นแหละครับคือกระบวนการทีนี้ตรงเนี้ยเห็นใจคนไทยที่ค้ากับเขมรแต่ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับก็ฝากเป็นข้อคิดว่าเราจะทำยังไงคือเห็นใจคนไม่ใช่แค่น้ำท่วมนะ
ค่ะ
คนชายแดนเขาเคยค้าขายได้แล้วก็ขายไม่ได้ ก็ฝากว่าเราช่วยกันและผมก็ชอบใจอยู่อย่างว่าจะแก้ปัญหาคืออยากเรื่องเขมรนะเราจบไปไม่อยากให้เอาข่าวเขามาเสนอจะลบก็ลบกันไปแต่ว่าอยากให้เห็นว่า
ค่ะ
เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นต้องชมรัฐมนตรีคลังถ้าคุณสนันดูนะ ใครที่จะไปทำ ถุงเงินใช่ไหมก็เรียกถุงเงินในร้านค้าเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องไปอบรมแล้วก็บอกจะทำออนไลน์ต่อไปตรงนี้แหละครับคือจุดที่จะทำให้กระบวนการเศรษฐกิจเดินได้
ค่ะ
นะครับเราอยากจะเดินตรงนี้ไม่อยากไปสนใจการค้าเขมรมากนักอยากให้คนชายแดนเข้าไปถึงคนละครึ่งก่อนแล้วก็ผลักดันตัวเองไปสู่ระบบออนไลน์อันนั้นแหละครับเราจะชนะเขมรโดยเด็ดขาดครับ
ค่ะ
ฝากไว้
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้คำถามพอ ออกอากาศไปว่าอาจารย์จะพูดเรื่องกัมพูชานะคะแต่ก็มีคุณผู้ฟังคุณพีระท่านแรกนะคะคือเขาส่งคำถามมาอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศชาติเราใช้งบประมาณ กับ กลาโหมนะคะในเรื่องของการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ นะจำนวนมหาศาล และเราก็มีความเชื่อมาตลอดว่าศักยภาพของเราเหนือกว่าเขมรมากมาย
ครับ
แต่มาถึงวันนี้เขาถามความคิดเห็นอาจารย์ค่ะว่า เราสรุปได้แล้วใช่ไหมว่าที่เราเชื่อเราคิดอย่างนั้นมาตลอดเนี่ยมันไม่จริง
ก็อาจจะไม่จริงสักครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเอาแผ่นดินคืนก็ยังได้คืนไม่ครบแถมต้องเสียเพิ่มอีกนะแต่ผมไม่เห็นด้วยอย่างที่ผมเรียนท่านคุณสุนันท์ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเคยบอกว่างบประมาณเนี่ยที่กันงบมาช่วยเนี่ยงบประมาณในการรบถ้าจะซื้อเนี่ยต้องใช้เวลา2
ค่ะ
ปีพูดอย่างนี้ใช้2 ปีเราจะรบกับใครล่ะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมผมบอกมันไม่ใช่สมมติถ้างบประมาณมันไม่พอที่จะรบมันก็ต้องตัดส่วนอื่นที่จะเป็นสวัสดิการมาทำการรบก่อนแต่ผมก็เห็นด้วยกับท่านที่ถามนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มไม่ค่อยอยากเชื่อ
อือหือ
ดูเหมือนดี นายกก็มาจากทางทหารหลายคนแต่นายกที่มาจากทหารบางคนวันนี้ที่ว่าดีนะเราก็เริ่มคิดว่าไม่ใช่แล้วก็ผมเห็นด้วยครับ
ค่ะค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งคุณธีระเมธอันนี้ก็ติดตามเรื่องเขมรมาตลอดเหมือนกันนะคะเขาบอกว่ามาจนถึงวันนี้ความรู้สึกของเขาก็คือนักการเมืองตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่ม แล้วก็พวกพ้องมากกว่าประเทศชาติและประชาชนเขาบอกเขารู้สึกอย่างนั้นถามความคิดเห็นอาจารย์ว่ารู้สึกยังไงอะคะ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ ข้าราชการประจำหรือทหารที่เข้าไปเป็นนักการเมืองเนี่ยก็ไปดูได้ ชุดก่อนหน้านี้พอเข้าไปปั๊บเงินเดือนทหารขึ้นสวัสดิการทหารดี
ค่ะ
เราก็ไม่ค่อยได้พูดกันเพราะเขาไปเป็นนักการเมือง เราไม่อยากพูดเราเป็นทหารแล้วแต่เขาเป็นนักการเมืองที่มาจากสายนั้น
ค่ะ
เข้าไปก็เป็นอย่างนั้นทุกคนคือ
อืม
ประโยชน์คือเรายังติดยึดกับอะไรนะ คะแนนเสียง
ค่ะ
มากประโยชน์ของประชาชนเห็นด้วยครับ
ค่ะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์คุณทัศนานะคะคุณทัศนาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยนะคะคนที่จะกล้าพูดความจริงเรื่องชายแดนเขมรคือคนที่ใกล้เกษียณกับเกษียณอายุ เรียบร้อยส่วนใครที่ยังอยู่ในราชการยังมีเวลาพอสมควรเขาบอกว่าเงียบกริบนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าและแบบนี้เราจะหวังอะไรได้คะอาจารย์
โอ้ยผมอยากให้ท่านพูดดังๆจังเลยอันเนี้ย
<laughs>
อยากพูดในทั้งประเทศออกทีวีได้ออกเลย
ค่ะ
ผมรู้สึกเช่นเดียวกับท่านนะครับว่าวันนี้ หมดแรงเหมือนกันนะ
ค่ะ
เราจะสู้ยังไงวันนี้ที่จริงเนี่ยเขาถอนอย่างที่เมื่อคืนก็ดูข่าวเขาถอนทหารย้ายไปไหนเราไม่รู้แต่เขารู้ว่าเราย้ายไปย้าย กลับลพบุรีบ้างกลับนู่นบ้างนี่แหละผมว่ามันเป็นจุดอ่อนและจริงๆตามตะเข็บชายแดนเนี่ยมันควรจะตั้งกองกำลังได้ไหมนะเห็นด้วยครับคือว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้เราเสียเขาพระวิหารไปรอบแล้วก็แพ้เทคนิคทางกฎหมายแต่วันนี้ปราสาทตาควายเนี่ยของเราเราก็ถูกเขายึดอยู่คำถามว่าผู้รับผิดชอบจะทำยังไงเท่านั้นแหละครับ
ส่วนท่านต่อไปคุณสมคิดเป็นเรื่องอุบัติเหตุค่ะอาจารย์ก็บอกว่า กรณีกระบะ หักหลบจักรยานยนต์ที่พุ่งออกมาจากซอยแล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายยับเลยในขณะที่จักรยานยนต์นะคะก็หายไปเลยไม่ได้มารับผิดชอบนะคะที่เป็นข่าวแล้วเขาบอกว่าก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าก็ไม่ควรหักหลบรถที่ตัดหน้า นะคะก็เลยสอบถามอาจารย์ว่าแล้วกรณีแบบนี้ถ้าเราชนน่ะทางกฎหมายมันจะเป็นยังไงเพราะว่าสัญชาตญาณคนขับก็มักจะหักหลบอะค่ะ
จริงๆมันก็ผิดแหละครับถ้าชนเขาเราก็ผิดถ้าเรามอง
ค่ะ
แต่ถ้ามันเหตุสุดวิสัยตัดหน้า5 เมตรเรามาบอกไม่ทันอันนั้นก็ไม่ผิดเป็นเหตุสุดวิสัย
ค่ะ
เราไม่ต้องรับผิดชอบแต่ทีนี้ผมก็สังเกตอันหนึ่งว่ารถชนกัน 2-3 วันเนี่ยที่ผ่านมาหนึ่งขับเร็วใช่ไหม
ค่ะ
เราเห็นชัดเลยว่าขับเร็วมากวันนี้นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยช้าลงนิดนึงอย่างที่สวพพยายามรณรงค์เนี่ยการตัดสินใจมันจะดีขึ้นตอนนี้
ค่ะ
ผมบอกว่าไม่อยากจะโทษทั้งคนขับมอเตอร์ไซค์นั่นก็สับเพร่าอยู่แล้วอย่างที่เคยวันจันทร์ที่แล้วถามว่าหน้ามองเทพย้อนศรกันเป็น100 คันอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงคนขับรถกระบะก็ ผมบอกว่ารถกระบะถ้าเป็นรถเถ้าแก่นะคุณสนั่นเคยเห็นไหม
ค่ะ
โอ้โหขับไม่มีบรรยะบรรยังเลย
หายห่วงค่ะอาจารย์
ช้าลงสักนิดได้ไหมเพราะถ้า
ค่ะ
แก่เสียหายเราก็เสีย
อีกท่านหนึ่งคุณชำนาญนะคะก็เรื่องรถเหมือนกันนะคะเขาบอกว่า ขับรถบนท้องถนนแล้วเกิดมีการโต้เถียงทะเลาะกันหลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ ขับรถปาดหน้าไปมานะคะก็เลยอยากจะทราบว่าโอเคมันไม่ได้ชนหรอกค่ะอาจารย์แต่ว่าเหมือนจะเอาเรื่องไม่เลิกไม่ลานะปาดไปปาดมาอยู่นั่นแหละนะคะเอาผิดได้ไหมคะพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ได้ข้อหาขับรถมันเป็นที่น่าหวาดเสียวเมื่อวานก็มีข่าวทหารอากาศคนหนึ่งชักปืนบีบีกันจริงหรือเปล่าไม่รู้มาขู่กันเลยนี่แหละ
ค่ะ
ผมบอกว่าจริงๆเราก็รณรงค์นะใจเย็นลงสักนิดนึงน้ำก็เยอะแยะเย็นๆลงมาหน่อยได้ ผมว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเราใจร้อนกันเราไม่รุ่มอร่วยแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นคนหลายคนนะคุณสุนันท์สมมติว่าข้างหน้าเนี่ยเป็น3ช่อง2ช่องทางแล้วมาสาม
ค่ะ
แล้วจะเบียดเข้าเลนกลางเนี่ยผมเห็นหลายที่หลายพื้นที่ถ้าเบียดไกลๆเนี่ยเขาให้แต่จะไปเบียดใกล้ๆเนี่ยเขาไม่ให้เราสลับ
ค่ะ
นั่นคือโดยรวมสังคมดีขึ้นแต่ว่ายังมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายครับ
ส่วนคุณชามาอันนี้ปัญหาเรื่องรถนะคะคือเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยซื้อรถให้คุณอาใช้พอต่อมาคุณพ่อเสียชีวิตก็ไม่มีการส่งค่างวดรถกับไฟแนนซ์นะคะแล้วก็ทางครอบครัวก็เพิ่งมาทราบว่าคุณพ่อเนี่ยซื้อรถให้คุณอาใช้
ครับ อืม
นะคะทำให้ทางบริษัทไฟแนนซ์มาทวงค่ารถกับลูกและภรรยา
ครับ
แล้วก็มีบอกว่าจะดำเนินการฟ้องร้องนะกับทางครอบครัวด้วยนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าเขาต้องทำยังไงดีกับรถคันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับก็คือบอกให้ไฟแนนซ์ไปยึดรถที่คุณอาเลยครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาต่อสู้ทีหลังถ้าเขาฟ้องคดีก็บอกว่า รถคันนี้คุณพ่อไม่ได้ใช้
ค่ะ
คือชื่อแทนเป็นตัวแทนเชิดก็ไปเรียกคุณอาเข้ามาเป็นจำเลยร่วมครับ
อืมค่ะแล้วก็ท่านสุดท้ายคุณกรกนก นะปรึกษาปัญหาเรื่องกำลังจะแต่งงานค่ะอาจารย์เตรียมงานแต่งนะแบบจองนู่นจองนี่อะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเพิ่งมาทราบทีหลังว่าฝ่ายชายมีภรรยาแล้วนะคะซึ่งการไปจ่ายค่ามัดจำสถานที่จัดงานเลี้ยงมัดจำชุดแต่งงานข้าวของอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันเป็นความเสียหายทั้งนั้นเลยนะคะแล้วทางบ้านก็ไม่พอใจมากก็เลยสงสัยว่าลักษณะอย่างเงี้ยเราสามารถดำเนินการเรียกร้องให้ฝ่ายชายมารับผิดชอบได้ไหมคะอาจารย์
ฟ้องเรียกค่าเสียหายซึ่งเคสอย่างนี้เคยเกิดที่ขอนแก่นผมให้ฟ้องแล้วก็ชนะครับ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นฟ้องดำเนินคดีเลยนะคะ นะวันนี้เติมมา7คำถามค่ะอาจารย์รวมกับเมื่อวานก็เป็น 1,113 คำถามแล้วค่ะ
โอเคผมถามคุณสุนันท์นิดนึง
ค่ะ
คนที่ก็แต่งงานแล้วก็อยู่80 ปีก็แต่งเมื่อไหร่
เขาแต่งตอนอายุประมาณ20 24 25ค่ะอาจารย์ที่เอามาเล่าในรายการชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ แสดงอายุ
ค่ะ
ก็เกือบ100สิ
เกิน100ค่ะอาจารย์ฝ่ายชาย 108ฝ่ายหญิง107ปีค่ะอาจารย์
เกินร้อย
อยู่กันได้ถึงป่านนี้
อ๋อ ปีผมเห็นคนที่ร่วมดำเนินรายการ บอก30 ปี50 ปี
ค่ะ ก็เยอะแล้วนะ
ว่าจะครองแชมป์ของผมเพิ่ง46 47 ปีเอง
อาจารย์เอาให้ได้เลข8นะ
ไอ้เขา โอเค ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด